สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะอยู่กับดิฉันจ่าสิบเอกหญิงชวรัตน์กิ่งทองค่ะในช่วงนี้นะคะเราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะที่จะมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงผลการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2567 กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพลเอกมนัส จันดีเสนาธิการทหารและคณะตรวจเยี่ยมการปฏิบัติราชการของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยติดตามความคืบหน้าของงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ตรวจสภาพยานพาหนะและเครื่องจักรกลของหน่วยพร้อมรับทราบปัญหาข้อขัดข้องในด้านต่างๆให้แนวทางปฏิบัติงานในการนี้ได้ลงพื้นที่ตรวจการปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมสอบถามความต้องการของประชาชนในพื้นที่โดยมีผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและกำลังพลของหน่วยร่วมให้การต้อนรับณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลห้วยโคดอำเภอห้วยโคดจังหวัดอุทัยธานีและพื้นที่ตำบลข้อควายอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ